สวัสดีครับ Thinkware Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของ กล้อง Thinkware รุ่นใหม่นะฮะชื่อรุ่นว่า X1000 นะฮะซึ่งตัวนี้นะฮะจะเป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะฮะขนาด 3.5 นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกล้องหน้ากล้องหลังนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ thinkware x1000 นะฮะมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดถึง 2K นะฮะ 2K จะสูงกว่าตัว Full HD นะฮะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะฮะเป็น 2K ทั้งหมดเลย นะครับที่ความละเอียด 2560 x 1080p นะฮะ มีระบบ Super Night Vision 3.0 นะฮะ ซึ่งจะทำให้ส่วนของ การบันทึกกลางคืนนะฮะภาพจะดีขึ้นมานะฮะจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดของทาง Thinkware เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหน้าเลนส์กว้างนะฮะ 156 องศานะฮะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะฮะ156 องศาคือกว้างมากนะครับ นะครอบคลุมทั้งหน้าและหลังให้เราเลยนะครับแล้วก็จะมีระบบบันทึกขณะจอดนะฮะจะเป็นแบบ Time Lapse นะครับแล้วก็ Motion Detect นะครับ Time Lapse ก็จะบันทึกที่ 1 เฟรมต่อวินาที ซึ่งจะทำให้บันทึกได้ยาวนานมากขึ้นนะฮะแล้วก็กิน memory น้อยลง Motion Detect นะฮะก็จะบันทึกก็ต่อเมื่อมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องนะครับแล้วก็มีโหมด Energy saving นะฮะซึ่งโหมดนี้นะฮะทำให้บันทึกขณะจอดได้นานยิ่งขึ้นนะฮะจะบันทึกก็ต่อเมื่อมีอะไรมากระแทกชนรถเรานะฮะกล้องจะถึงจะตื่นขึ้นมา record นะฮะ แล้วตัวนี้ถ้าเกิดเราติดในส่วนของตัวGPS เพิ่มนะในช่องนี้นะฮะก็สามารถใช้ระบบ ADAS ได้ครับระบบ ADAS ก็คือเป็นเหมือนแบบการแจ้งเตือนเข้าใกล้คันหน้า ออกนอกเลนอะไรเงี้ยนะครับต้องซื้อส่วนของ GPS เพิ่มนะเพื่อเสียบมาในช่องนี้นะครับ หน้าจอนะฮะจะเป็นในส่วนของ IPS นะฮะขนาดความกว้างนี้ 3.5 นิ้วนะฮะจะเป็นระบบสัมผัสนะฮะจะเป็น IPS นะทำให้เราดูได้คมชัดทุกมุมมองเลยนะครับ แล้วตัวอุปกรณ์ที่เขามีให้นะฮะก็จะมี ตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะฮะแล้วก็จะมีส่วนของสาย parking ให้ด้วยนะฮะ ซึ่งทำให้บันทึกขณะจอดต่อเข้าฟิวส์นะฮะไม่มีการตัดต่อสายไฟ นะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของ งานติดตั้งกันครับ
ดูในส่วนของงานติดตั้งนะฮะเราก็ทำการติดตั้งที่กระจกด้านหน้านะฮะซึ่งเราสามารถเดินสายขึ้นไปแบบนี้นะฮะ เราก็ติดที่กระจกนะฮะซึ่งเราสามารถเห็นจอแบบนี้ได้เลย นะครับผม สวยงามมากนะครับในการติดตั้ง ทัชสกรีนแบบนี้ได้เลยนะฮะก็จะมีภาพขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของกล้องหลังกันนะครับส่วนของกล้องหลังนะฮะเราก็ทำการติดตั้งเดินสายลอดมาตรงนี้นะฮะเราจะลอดผ่านท่อตรงนี้ขึ้นมานะฮะเกิดเป็นรถที่มี5ประตูแบบนี้ฮะซึ่งสายจะแอบข้างบนเหมือนที่โรงงานติดตั้งฮะส่วนด้านหน้าด้านข้างเราจะเดินสายเรียบ เข้าขอบตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะไล่ไปนะฮะ แล้วก็ไปถึงกล้องหน้าตรงนู้นเลย สวยงามมากนะครับในงานส่วนของงานติดตั้งแบบนี้ นะครับ นี่ส่วนของกล้องหลังครับ มาดูในส่วนของการใช้งานนะครับ เราก็จะมีนะฮะคลิกไปที่หน้าจอภาพก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของกล้องหน้านะฮะด้านหน้านะครับที่ record อยู่ นะฮะส่วนคลิกตรงนี้ก็จะมาเป็นส่วนในส่วนของกล้องด้านหลังนะฮะ ที่เรา record อยู่นะครับ ส่วนเรากดปุ่มนี้ เป็นการบันทึกภาพให้ manual record ฮะมันจะ save ภาพที่เรานี้แยกลงใน memory นะฮะที่เราเกิดเหตุการณ์ชนด้านหน้าเราอยากกดแยกไฟล์ไว้ ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย ก็จะแยกไฟล์มาในส่วนของ Memory เรา 1 นาที แล้วมันก็ย้อนกลับไปโหมดธรรมดานะฮะ continuous นะนี่มันจะบอกโวลต์ว่าเหลือ 30 13.9 โวลต์สตาร์ทรถอยู่นะฮะวันที่นะฮะแล้วก็เวลา นะกดรูป home นะครับ มันก็ บอกว่าการบันทึกจะหยุดนะ ดูจะโอเคไหมแล้วกดวงกลมก็โอเคมันจะเข้าไปในหน้า setting นะครับ ไฟบันทึกด้านข้างก็จะเป็นสีถ้าเกิดสีน้ำเงิน2อันก็คือโหมด บันทึกทั่วไปนะฮะนี่มาในหน้า interface ของตัวหน้าจอแล้วนะฮะ Live View ก็คือเมื่อกี้นะฮะที่เราดูภาพ Live View อยู่ นะครับถ้ากดรูป home แล้วเข้าหน้า setting นะครับผม ต่อมามาดู file list file list ก็จะมีให้ดูนะฮะ continuous คือการบันทึกต่อเนื่องนะฮะ incident คือเกิดแรงสะเทือนหรือการชนนะมันจะแยกไฟล์ประมาณนี้ นะ manual record ที่ผมกดเมื่อกี้นะมันย้ายมาตรงนี้ parking record ก็คือการบันทึกขณะจอดย้ายแบบนี้ parking incident คือเกิดการชนบันทึกเวลาบันทึกขณะจอดนะฮะมันก็จะมาตรงนี้ นะ saving video ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการดูภาพย้อนหลังนะครับ นี่จะมีแบบนี้เลย เราสามารถดูได้นะครับ เนี่ยนะฮะภาพคมชัดมาก นะครับ สามารถหยุดนะฮะ แล้วก็กดซูมมานะครับ เพื่อดูเลขทะเบียนได้เลย สังเกตนะฮะทะเบียนคมชัดมองเห็นเลย นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดกดวงกลมด้านบนมันก็จะเป็นกล้องหลัง นะครับ เดี๋ยวจะลองซูมดูเนี่ยนะฮะ เราสามารถซูมดูทะเบียนได้ นะครับ นี่เป็นส่วนของกล้องหลัง นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่เกิดแรงสั่นสะเทือนมันก็อยู่ในนี้นะฮะเราก็เข้ามาดูได้ นะครับ ถ้า parking นะฮะ parking อยู่ในนี้ นะฮะ ผมจะลองมาดู parking กันนะฮะ นี่นะฮะนี่จอดรถทิ้งไว้นะฮะ มันก็จะเป็น parking แบบนี้ เป็นแบบ time lapse นะที่ผมตั้งไว้แบบนี้ มันจะกิน memory น้อยลงนะครับ ถ้ากดมุมด้านหลังก็กดตรงนี้ นะครับ เป็นแบบ time lapse นะครับ โอเค ออกกดตรงนี้นะฮะ อันนี้มันจับแรงสะเทือนตอนเราดับเครื่องได้นะฮะ มันก็จะมาอยู่นี้ บางที นี่นะฮะ มันจับอะไรได้บางอย่าง โอเค แล้วก็ saving video ถ้าเรากดตรงนี้ นะฮะ move to select file to saving video เรากดโอเคนะฮะ มันก็จะ move ไฟล์ที่เราเลือกนะฮะเช่นเราโดนเจอไฟล์ที่รถชนเมื่อกี้ หรือรถชนนะฮะ มันก็เซฟมาตรงนี้ มันจะมาอยู่ในนี้ละ saving video ซึ่งตรงนี้มันจะไม่วนทับนะฮะ เราก็สามารถเก็บไว้ได้เลย นะครับ เราจะลบทิ้งเรากดตรงนี้ select มันแล้วกดโอเค นะมันก็จะลบไฟล์ตรงนี้ทิ้ง นะครับ โอเค ต่อมานะฮะ มาดูในส่วนอื่นกัน ก็จะมีไฟล์ list แล้ว Memory นะฮะ เราสามารถเลือกได้หลายแบบนะฮะ อันนี้เขาจะเน้นในส่วนผมจะเลือกเป็นเน้นเป็นค่า default นะฮะ เน้นในส่วนของ continue ยาวนะฮะ แล้วแต่เราเลือก partition นะฮะ มันเลือกได้หลายแบบ อันนี้เน้นในส่วนของตัวการสั่นสะเทือน อันนี้เน้นในส่วนของการบันทึกขณะจอด อันนี้เน้นในส่วนของการ driving นะฮะ ผมจะเลือกแบบแรก นะครับ แบบ default ผมไม่ตั้งอะไร ถ้าจะ format memory ก็กดตรงนี้นะฮะ กดวงกลมก็คือการ format memory นะครับ setting ก็จะมี camera setting นะครับ ก็จะมีเปิดความสว่างของกล้องหน้ากล้องหลัง นะฮะ ต้องการให้กล้องกลับด้านไหมก็สามารถเลือกได้ ตรงนี้นะครับ ผมไม่ตั้งอะไรนะครับ Record setting นะฮะ ก็คือ มันจะบอกว่าในเรื่องของการขับขี่แล้วจะตั้งให้เป็นความ sensitive เวลาเกิดแรงสั่นสะเทือนให้แยกไฟล์ให้ตั้งเป็นขนาดไหน มี mid มี high มี highest lowest low ผมตั้งเป็น mid นะครับ Ultra Night Vision นะครับ มันจะทำให้ภาพสว่างขึ้นนะฮะ เราเปิดเฉพาะตอนโหมด Parking Mode พอนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ HDR นะครับ มันเอาไว้เปิดในส่วนของเวลาแสงเข้ามาเยอะ ที่เวลาย้อนแสงเนี่ยฮะเปิด HDR มันจะทำให้ภาพดีขึ้นนะครับ Parking Mode นะฮะ มันสามารถเลือกได้ สี่อันนะฮะก็คือ Motion Motion เหมาะสำหรับ บันทึกเวลามีอะไรเคลื่อนไหวตลอดเวลานะฮะ ก็ทำแหละ เอ้ย Motion เหมาะสำหรับการใช้ในส่วนของพื้นที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวบ่อยนะฮะ มันจะบันทึกก็ต่อเมื่อมีอะไรผ่านหน้ากล้องแล้วถึงจะ record นะฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างกิน memory เยอะนะครับ เพราะว่า มันเป็นไฟล์แบบใหญ่เต็มๆเลย แต่ก็เราเลือกเป็น Time Lapse เหมาะสำหรับผมจะตั้งเป็น Time Lapse เพราะเหมาะสำหรับพื้นที่จอดรถแบบพลุกพล่านนะครับ มันจะบันทึกตลอดเวลา แต่มันจะ บันทึกเป็น1เฟรม1เฟรมต่อวินาทีที่จะกิน memory น้อยทำให้เราบันทึกได้เยอะนะฮะ Energy saving นะฮะ อันนี้จะบันทึกก็ต่อเมื่อมีอะไรมากระเทือนรถนะฮะ ซึ่งจะประหยัด แบตเตอรี่รถเยอะที่สุดนะฮะ อันนี้ถ้าใช้นี่นะครับ off ก็คือปิดนะฮะ คือดับเครื่องกล้องก็ดับเลยนะฮะ ผมตั้งเป็น time lapse นะครับ ส่วนต่อมานะฮะ Smart Parking Mode ฮะ อันนี้ตั้ง on ไว้นะฮะ Parking Sensitivity นะฮะ มันจะจับแรงสั่นสะเทือน ความ sensitive เราตั้งไว้เท่าไหร่ เขาตั้งไว้ที่ middle นะฮะ แล้วก็ Off timer เขาตั้งไว้ที่ 48 ชั่วโมงนะครับ Battery Protection นะฮะเราเปิดไว้ on ไว้นะครับ ป้องกันการแบตหมดนะครับ Off voltage นะครับเขาตั้งไว้ที่ 12 โวลต์นะฮะถ้าเกิดแบตต่ำมาที่ 12 โวลต์เมื่อไหร่ ตัวกล้องจะตัดการทำงานนะครับ เพื่อเก็บไฟให้รถสตาร์ท แล้วก็รองรับในส่วนของแบตเตอรี่ 24 โวลต์ด้วย นะครับ อันนี้สำหรับพวกรถพวกประเทศหนาวฮะนี้ Winter Time Battery Protection เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วประเทศเราร้อนนะครับ โอเค ส่วนต่อมานะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ไม่ใช้นะฮะ System Setting นะครับภาษาจะมีแค่ 2 ภาษาเกาหลี กับอังกฤษนะครับ Volume นะฮะ เราสามารถลดเสียงได้ อันนี้เสียงเขาตั้งไว้ระดับ 2 นะครับ Calibrate Touch Screen นะฮะ เราสามารถตั้งได้นะฮะ Touch ตั้งการ Calibrate ให้มันดีขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดมันทัชได้ดีเราก็ไม่ต้องมาตั้ง LCD Brightness ตั้งได้ 3 ระดับนะครับขอตั้งไว้ที่ระดับ 2 นะครับ ส่วนต่อมานะฮะ LCD Auto Off นะฮะเขาตั้ง default ไว้ที่ 30 วินาทีนะครับ เช่นเราไม่ ได้ดูหน้าจอ 30 วิมันจะตัดการทำงานนะ เราก็ตั้งได้ที่ 10 นาที แล้วก็ มันตั้งเป็นส่วนของเวลาก็ได้ หรือตั้ง off ก็คือจะเปิดตลอดเวลา แต่ผมแนะนำให้มันดับนะครับ เพราะว่าจะเป็นการ สนอม คัด จะเป็นการถนอมส่วนของ LCD ครับผมตั้งไว้ที่ 30 วินาที นะครับ 30 วินาทีก็ให้มันดับไป เราแค่มองสถานะไฟตรงนี้ว่ามันทำงานอยู่ก็จะรู้ว่ามันทำงานแล้วนะฮะ Security LED นะครับก็จะมีให้เลือกนะฮะ Random Off คือเวลาเราดับ รถนะฮะมันจะมีไฟบอกสถานะด้านหน้าเป็นวงกลมเนี่ยฮะเราสามารถตั้งได้ นะฮะผมจะตั้งเป็น Random ไปดีกว่า มันจะมีหลาย ๆ แบบได้สวย ๆ นะครับ Time Zone นะฮะเมืองไทยนะครับ+7แต่ตรงนี้ต้องซื้อส่วนของ GPS เพิ่มมันถึงจะ ทำงานตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราสามารถตั้งเวลาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนที่ถาม Daytime Saving นี้ไม่ต้องใช้นะเมืองไทยไม่มีนะครับ Speed Stamp Speed Stamp ต้องมี GPS นะถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็เลือกเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง Quick Menu Setting นะฮะ มันจะมีส่วนของการตั้งตรงนี้ด้วย นะครับ โอเค ต่อมา about device นะฮะ มันก็จะบอกอธิบายว่า continue record อะไรคือไงฮะ ก็เป็นเหมือน manual นะฮะ สามารถมาอ่านตรงนี้ได้ นะครับ ตรงนี้ info ไม่มี นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ road safety setting นะฮะ เป็นพวกระบบ ADAS เข้าใกล้คันหน้าแจ้งเตือนอะไรเงี้ยฮะ อันนี้ต้องมี GPS ได้ถึงทำงานได้นะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ฮะมันก็จะ save นี่เป็นส่วนของ Quick Setting นะฮะเราสามารถตั้งเสียงให้เบาตรงนี้ได้เลย กดตรงนี้ก็ได้หรือความสว่าง เราจะกดตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็เปิดปิดการบันทึกเสียงก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ อันนี้คือปิดการบันทึกเสียง เปิดการบันทึกเสียง หรือจะเปิดปิดการบันทึกขณะจอดก็ตรงนี้ก็ได้เลย ผมเปิด on ไว้นะครับในอันนี้ก็เป็นส่วนของการใช้งาน ส่วนของตัว X1000 ครับผม
มาดูในส่วนของอุปกรณ์เสริมของตัว X1000 ที่เราสามารถซื้อเสริมได้นะฮะก็จะเป็นพวกสาย OBD port นะฮะทำให้เราติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะฮะเสียบแค่เข้า OBD นะฮะเหมาะสำหรับพวกรถยุโรปนะฮะที่ไม่ต้องการต่อเข้าฟิวส์นะฮะ ก็สามารถซื้อเป็นส่วนของหัว OBD เพิ่มได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว GPS นะครับ GPS ซึ่งทำหน้าที่ในส่วนของบันทึก ความเร็ว แล้วก็เส้นทางที่รถวิ่งนะฮะก็เป็นพวก GPS นะฮะจะเป็นเสาต่อเพิ่มเข้าไปนะฮะจะทำให้บันทึกความเร็วได้นะฮะแล้วก็เส้นทางที่รถวิ่งได้เวลาถอดเมมมาดูในส่วนของคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วส่วนที่3ก็คือจะเป็นส่วนของแบตเตอรี่แพ็คนะฮะซึ่งทำให้การบันทึก ขณะจอดได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับปกติก็ใช้แบตของรถเองมันจะได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับเพราะมันจะตัดไฟเมื่อแบตเตอรี่ต่ำมาที่ 12 โวลต์ แต่ถ้าเราใช้แบตเตอรี่เสริมแบบนี้นะฮะทำให้บันทึกได้ยาวนานขึ้นนะฮะ 15 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วแต่ ว่า กินไฟเยอะขนาดไหนนะครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมของตัว X1000 ครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับส่วนของการรีวิวในส่วนของตัวกล้อง X1000 นะฮะของทาง Thinkware ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเดี๋ยวมาดูภาพจริงที่ท้ายคลิปกันนะฮะจะมีภาพจริงของจากตัวกล้องให้ดูเลยคมชัดมากนะตัวนี้ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่ทำมาออกมาได้ดีมากนะใช้งานง่ายสะดวกเป็นจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ คมชัดระดับ 2K ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมคมชัดสูงมากนะครับถ้าใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ของแท้นะฮะที่ thinkwarethailand.com หรือที่ตัวแทนจำหน่ายของเรา นะครับในเว็บไซต์ Think Facebook นะฮะ thinkware Thailand ได้เลยครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.